สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้คิดถึงคุณหลัวหยุนซีหรือว่าหลัวอินซีมากๆเลยค่ะเดี๋ยวไปดูความน่ารักแล้วก็ความอบอุ่นของครอบครัวของคุณหลัวอินซีกันนะคะคำว่าครอบครัวของหลัวอินซียังไม่ใช่ภรรยาแล้วก็ลูกนะคะไม่ใช่ <laughs> ก็เฮียยังโสดอยู่นะคะปีนี้ก็ครบ สามสิบเจ็ด ปีบริบูรณ์แล้วเพราะว่าเกิดในเดือนกรกฎาคมนะคะสำหรับคุณหลัวอินซีของพวกเราค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็ใกล้จะมีซีรีส์มา on air แล้วนะคะเรื่องเพลงมังกรน้ำชื่ออย่างไม่เป็นทางการภาษาไทยเนาะรอชื่ออย่างเป็นทางการก่อนนะคะซึ่งเรื่องนี้ก็น่าดูมากๆเลยมีความอลังการสุดๆค่ะทีนี้นะคะมาพูดถึงความน่ารักของคุณหลัวอินซีกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะก็คือคุณหลัวอินซีเนี่ยไม่ได้เก่งเฉพาะในงานที่เป็นการแสดงละครเท่านั้นแต่ว่าเขาเนี่ยประสบความสำเร็จในการออกคอนเสิร์ตด้วยเพราะว่าเสียงของเขาก็ถือได้ว่าเลิศมากเลยนะคะเป็นผู้ที่เอ่อเป็นผู้มีความสามารถในการใช้เสียงแล้วก็โดดเด่นในเรื่องของโอเปร่าจีนด้วยค่ะแล้วก็ยังเต้นบัลเล่ต์อีกนะคะถือได้ว่ามาแบบศิลปะแน่นๆเลยนะคะเป็นคนที่คุณพ่อคุณแม่แบบเออลูกอยากเรียนอะไรลูกก็เรียนไปเลยนะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ไม่เคยมองคุณหลัวอินซีว่าเป็นผู้ใหญ่สักทีเอาง่ายๆค่ะ <laughs> คือยังมีความเห็นว่าแบบลูกนี่เป็นลูกในอุทรอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะด้วยเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นเนาะแบบด้วยความรักที่มันทะลุออกมาจนทุกคนเห็นชาวเน็ตก็เห็นอะไรเงี้ยก็ทำให้ทางคุณหลัวอินซีเองก็โดนแซวมาตลอดเช่นเดียวกันว่าเออคุณพ่อคุณแม่ยังมองลูกชายคนนี้ซึ่งแบบอายุสามสิบกว่าแล้วยังแบบเป็นเด็กๆอยู่นะคะดังนั้นมีคอนเสิร์ตอยู่คอนเสิร์ตหนึ่งเนาะคุณหลัวอินซีก็ได้พูดบนเวทีเลยนะคะเป็นคอนเสิร์ตที่คุณหลัวอินซีทำผมแบบสีบรอนซ์อะสีขาวเอ่อไม่มันไม่ใช่สีขาวมันเป็นสีบรอนซ์เพื่อนๆแล้วก็บอกว่าคุณพ่อคุณแม่ครับลูกชายนะคะลูกชายของท่านเนี่ยไม่ต้องการให้คุณพ่อกับคุณแม่เป็นกังวลอีกต่อไปแล้วนะคะซึ่งก็ได้รับเสียงกรี๊ดนะคะรอบเวทีกันเลยทีเดียวค่ะซึ่งนี่คือคำพูดจากใจของหลัวอินซีแน่นอนนะคะที่เขาแบบอยากจะสื่อสารกับคุณพ่อคุณแม่ของเขาในงานคอนเสิร์ตค่ะซึ่งขณะที่เขาพูดเนาะน้ำเสียงของคุณหลัวอินซีเองก็เต็มไปด้วยอารมณ์แล้วก็ความภาคภูมิใจนะคะตอนนี้คุณหลัวอินซีมีความมั่นใจที่เขาต้องการแล้วค่ะการจัดคอนเสิร์ตในวันเด็กนะคะถือเป็นของขวัญวันเกิดที่ดีที่สุดที่หลัวอินซีสามารถมอบให้คุณแม่ของเขาได้ด้วยนะคะเพราะว่าวันเด็กนะคะวันเด็กทุกๆปีก็จะเป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่ของหลัวอินซีเนี่ยแหละค่ะขณะที่นะคะคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกพี่ลูกน้องของเขาเนี่ยยืนอยู่บนเวทีเนาะแล้วก็มองลูกชายที่เปล่งประกายออกมาหัวใจของพวกเขาก็คงเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจนะคะเหนือเหนือผู้คนอื่นๆเลยเพราะว่านี่คือลูกชายสุดที่รักของเขาค่ะสำหรับคุณหลัวอินซีนะคะครั้งหนึ่งเขาเหมือนกับแบบยังไงดีล่ะแบบเอ่อเขาเข้าวงการแล้วก็มี มีบางช่วงที่เขาแบบเออโดนเพิกเฉยจากจากสื่อจากอะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมือนถูกละเลยหัวใจของคุณพ่อคุณแม่ของเขานั้นก็เรียกได้ว่าเป็นเป็นกำลังใจให้กับลูกนะคะแล้วก็เห็น ถึงความตั้งใจของลูกในอาชีพการงานนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็รู้สึกมีความปวดร้าวในตอนนั้นด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะหลังจากที่ผ่านแล้วก็ใช้เวลามาหกปีในการสร้างชื่อเสียงค่ะคุณหลัวอวิ๋นซีนั้นก็ประสบความสำเร็จนะคะพอ หลังจากเข้าวงการใช่ไหมก็กว่าจะมาดังก็เรื่องไอ้นั่นน่ะมัทุรสหวานล้ำเพื่อนๆที่ได้แสดงเป็นพระรองนะคะที่มีคู่เอกเป็นคุณเติ้งหลุนกับคุณกับคุณหยางจือนะคะแล้วตัวเขาเล่นเป็นพ่อปานน้อยของของพวกเราพระรองเป็นของคนดูอ่ะเพื่อนๆแล้วก็ต่อจากนั้นคุณหลัวอินซีไปปรากฏตัวในรายการวาไรตี้อะไรต่างๆของของอาจารย์เหอนะคะ <laughs> ก็เขาไม่เพียงแต่ตอนนั้นยังไม่ดังเนาะเขาก็โดนละเลยโดนโน่นโดนนี่โดนเพิกเฉยด้วยแล้วก็ยังถูกตั้งคำถามทันทีว่าเอยเขาอะเป็นเป็นคนเป็นศิลปินที่ไม่มี connection เลยหรอไม่มีใครสนับสนุนเลยอะไรเงี้ยแต่ทำไมถึงได้แบบบทบาทเอ่อที่ดีจังเลยอะไรเงี้ยนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยคุณหลัวอินซีเองก็ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังมาตลอดเลยเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าจุดนั้นมันผ่านไปนานแล้วนะเพื่อนๆมันผ่านไปแล้วแล้วก็พอต่อมาเรื่อยๆเนาะเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็ ผลงานก็เป็นตัวพิสูจน์นะคะในความเป็นหลัวอินซีความอ่อนน้อมถ่อมตนของเขานะคะก็ทำให้ผู้คนรู้สึกรักเขามากเลยค่ะแล้วจากนั้นนะคะก็แน่นอนว่าพอได้มาเจออาจารย์เหออีกทีหนึ่งนะคะก็เรียกได้ว่าอาจารย์เหอเองก็รู้จักละรู้จักว่าหลัวอินซีเนาะเป็นคนอย่างนี้เป็นคนดีเป็นแบบศิลปินที่แบบตั้งใจมากแล้วก็เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนนิสัยดีมากก็อาจารย์เหอนะคะก็มาช่วยดูแลหลัวอินซีอย่างอบอุ่นเลยนะคะก็เรียกได้ว่าตอนนี้เป็นเป็นคนสนิทที่แบบมีความนับถือซึ่งกันและกันมากเลยนะคะแล้วก็เมื่อไม่นานมานี้นะคะทางด้านของคุณหลัวอินซีก็ไปปรากฏตัวใน Hello Saturday ซึ่งในรายการนี้อาจารย์เหอค่ะ ชื่อเต็มคืออาจารย์เหอจือจงนะคะก็ยังคงอยู่ในรายการนี้นะคะเพื่อนๆก็ยังคงเจอกันอีกนะคะก็ทำให้แบบไม่มีใครแบบเพิกเฉยต่อเขาเลยแบบทุกคนเล่นสนุกสนานเนาะโฮสเฮิร์สอะไรต่างๆนานานะคะแล้วก็ช่วงเกมอะไรเงี้ยก็เราจะเห็นได้ถึงปฏิสัมพันธ์อันดีเพราะฉะนั้นแล้วในในข่าวบนโซเชียลก็จะมีรูปนะคะในการเข้าร่วมรายการวาไรตี้ด้วยเพราะว่ามันเคยมีกรณีมาก่อนนะคะของคุณหลัวอินซีคือแต่ก่อนนู้นเลยนะคะตอนเข้าวงการคือเขาเหมือนกับได้รับความเพิกเฉยไม่มีใครสนใจเขาเลยนะคะแต่ว่าหลังจากเวลาผ่านไปเนาะก็การเวลาพิสูจน์นะคะความเป็นความเป็นผู้ที่มีความสามารถแล้วก็ผู้ที่เป็นคนดีอย่างแท้จริงนั่นเองค่ะในตอนนี้นะคะก็ถือได้ว่าคุณหลัวอินซีเนี่ยเขาก็ประสบความสำเร็จในทุกด้านมาเรียบร้อยแล้วนะคะเขาอยู่ในช่วงที่รักษาเอาไว้เออคุณหลัวอินซีอยู่ในช่วงที่รักษาเอาไว้นะคะเป็นตัวแทนของรัฐบาลนะคะในแง่ของการเป็นทูตเป็นอะไรก็เคยทำมาแล้วด้วยแล้วก็แน่นอนนะคะในตอนที่มา ครั้งล่าสุดเนาะที่ได้เจออาจารย์เหอนี่ก็ต้องมาโปรโมทซีรีส์ที่เขาแสดงคู่กับคุณซ่งอี้อ่ะเพื่อนๆดังนั้นเขาก็เลยมากับคุณซ่งอี้นั่นเองนะคะจำชื่อเรื่องไม่ได้ละแต่ว่าก็ประมาณปีปีปีที่แล้วปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เองนะคะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวดีๆค่ะตลอดหลายปีที่ผ่านมานะคะคุณหลัวอินซีเขาก็ได้พิสูจน์ฝีมือการแสดงอย่างต่อเนื่องนะคะผ่านการแสดงแล้วก็บทบาทต่างๆมาเรื่อยๆค่ะชื่อเสียงของเขาก็ไม่ได้มาเพียงแค่ชั่วข้ามคืนนะคะหรือเพียงเพราะว่าได้ออกรายการวาไรตี้โชว์เท่านั้นแต่ว่าเป็นผลมาจากการฝึกฝนทักษะแล้วก็การแสดงอย่างหนักหน่วงเลยในเหิงเตี้ยนนั่นเองค่ะแล้วเขาก็เป็นคนที่เหาะเหินเดินอากาศได้สวยงามมากเลยนะคะเพราะว่าร่างกายเขาแข็งแรงเออโดนโจมตีอยู่เรื่องเดียวสำหรับคุณหลัวอินซีคือเรื่องของความผอมความลีนนั่นเองนะคะแต่ว่าคุณหลัวอินซีเป็นคนแข็งแรงมากเพื่อนๆค่ะคือเอ่อทั้งร่างกายของเขาน่าจะมีแต่กล้ามเนื้อแล้วก็เส้นเอ็นน่ะเพื่อนๆคือมันแข็งแรงมากเลยแล้วก็มีความยืดหยุ่นมากๆเลยนะคะความเชี่ยวชาญของคุณหลัวอินซีนะคะนอกจากจะด้านการแสดงแล้วยังมีร้องเพลงมี e-sport โอ้ยเขาเล่นเกมเก่งมากเลยนะคะแล้วก็มีการเขียนพู่กันจีนแล้วก็มีเปียโนมีบัลเล่นะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณชายเขาเรียน <laughs> ก็คือมีในตัวของหลัวอินซีเลยนะคะยังไม่รู้เลยว่าเออคู่ครองของหลัวอินซีนั้นจะเป็นใครกันแน่นะคะแล้วก็สิ่งที่เขาทำให้คุณแม่เนาะในวันเด็กก็คือเขาไปจัดงานวันเกิดเนาะที่เฉิงตูด้วยนะคะจัดคอนเสิร์ตเดี่ยวด้วยค่ะครั้งแรกระหว่างคอนเสิร์ตเขาก็ร้องเพลงสดผ่านไมโครโฟนทั้งหมดเลยนานกว่าสองชั่วโมงเลยโดยไม่หยุดพักนะคะก็หลายคนรู้จักคุณหลัวอินซีในฐานะนักแสดงแต่ก็มีน้อยคนอาจจะแบบได้รู้ว่าเขาน่ะเดบิวต์มาจากการเป็นนักร้องนะคะร่วมวงกับคุณฟู่หลงเฟยนั่นเองนานมาแล้วเมื่อกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วค่ะดังนั้นแล้วนี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งความชอบแล้วก็ความฝันของคุณหลัวอินซีที่จะมีคอนเสิร์ตนั่นเองนะคะแล้วก็จริงๆเขาก็เป็นที่รักเนาะอย่างคนในประเทศไทยก็รักคุณหลัวอินซีเยอะมากเลยแล้วก็ได้ข่าวว่าความหล่อของเขานี่เหมือนลอยมาเลยนะคะเดินมาเหมือนลอยเหมือนเป็นเทพบุตรอะไรอย่างนี้เป็นอีกคนหนึ่งที่หล่อกว่าในหน้าจอทีวีอะไรประมาณนี้ได้รับคำยืนยันจากเหล่าบรรดานะคะคนไทยที่ไปที่ไปร่วมงานที่เป็นเวทีตัวเจอตัวเต็มๆจริงๆของคุณหลัวอินซีที่กรุงเทพมหานครน่ะนะคะคำพูดนะคะเพียงไม่กี่คำแต่มีความหมายมากมายเลยจากหลัวอินซีในคอนเสิร์ตนะคะซึ่งก็ทำให้คุณพ่อคุณแม่เองก็ปลื้มใจนะคะน้ำตาไหลกันเลยทีเดียวค่ะเขานั้นนะคะก็ทำงานหนักในวงการบันเทิงเนาะมาเรื่อยๆแล้วก็หลังจากฝ่าฟันข่าวลือแล้วก็ผ่านช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดมาได้แล้วเนี่ยเขาก็เหมือนกับได้มาเกิดใหม่เลยนะคะและในที่สุดก็กลายเป็นฟีนิกซ์นั่นเองค่ะฆ่าไม่ตายนะคะก็คุณหลัวอินซีก็ได้สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองในวงการบันเทิงอย่างแท้จริงค่ะในวัย สามสิบหก ปีนี้นะคะคุณหลัวอินซีนั้นประสบความสำเร็จในด้านเขามีอิสรภาพทางการเงินนะคะเขามีเงินเก็บมากมายมีอิส อิสรภาพทางละคร เขาจะเลือกเล่นเฉพาะบทที่เขาอยากเล่นนะคะ แล้วก็มีอิสรภาพทางจิตวิญญาณอีกด้วยค่ะหลัวอินซีเคยกล่าวเอาไว้ในสัมภาษณ์นะคะ ว่าเขาหวังที่จะเกษียณตอนอายุ ห้าสิบ ปีนะคะ เพราะว่าเขาจะไปเติมเต็มจิตวิญญาณแห่งความสงบสุข แล้วก็จะไปแบบเขาเรียกว่าอะไรอะใช้ชีวิตในแบบเขาเรียกว่าจิตวิญญาณของชาวเสฉวนอะไรเงี้ยอย่างสงบสุข เพราะฉะนั้นก็คงจะอยู่ในในโซนนั้นเนาะโซนเสฉวนนะคะ คนที่หลัวอินซีชื่นชมมากที่สุดก็คือคุณพ่อคุณแม่ของเขานะคะ ซึ่งปัจจุบันคุณพ่อคุณแม่เกษียณแล้วนะคะ ดังนั้นแล้วพวกเขาจึงมักจะแบบถ้าว่างก็มาอยู่กับลูกชายอยู่เป็นประจำเลยนะคะ นี่ก็คือเหตุผลที่หลัวอินซีนั้นอาจจะยังแบบไม่มีแฟนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่มาอยู่ด้วยตลอดเวลาเลยรักอ่ะรักนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนี่ก็เป็นเรื่องราวอบอุ่นอบอุ่นนะคะ แล้วมันก็เกิดขึ้นได้ในครอบครัวที่เป็นแบบเอเชียอาเซียน culture อย่างพวกเราเนี่ยนะคือคุณพ่อคุณแม่ก็จะมีความรู้สึกว่าอืมเป็นห่วงลูกอยู่ตลอดเวลารักลูกจังเลยอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้บังคับอะไรลูกนะคะ ก็คือแบบแค่แค่อยู่ใกล้ๆลูกได้เห็นลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นเรื่องนะคะที่มีความอบอุ่นเนาะเรื่องราวเกร็ดชีวิตเล็กๆน้อยๆนะคะของบุคคลที่เป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จในวงการบันเทิงจีนแล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้มีความทะเยอทะยานอะไรมากมายเนาะสำหรับคุณหลัวอินซีเขาจะไม่ชอบให้มีข่าวที่เป็นข่าวอื้อฉาวอะไรต่างๆบนโลกอินเทอร์เน็ตนะคะแล้วก็ดารานักแสดงที่สนิทสนมเนาะกับคุณหลัวอินซีมากๆก็จะเป็นถ้าต่างเพศกันก็จะเป็นคุณไปลู่ใช่ไหมคะพวกเราบางทีแต่ก่อนก็เคยมีเรือกันใช่ไหมไปลู่แล้วก็หลัวอินซีนะคะ <laughs> โอ้ยคู่นี้เหมือนคนละขั้วเลยนะคะคนหนึ่งก็ดูสงบแบบโอ้โหเรียบร้อยคุณชายอีกคนหนึ่งก็แบบล่าเริงแจ่มใสแบบดื้อรั้นเนาะอย่างไปลู่อะไรเงี้ยนะคะมีความล่าเริงสุดๆมีความหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าอะไรเงี้ย <laughs> แต่ไงก็ตามก็เป็นเหมือนเหมือนลักษณะของคู่พระเอกนางเอกในนิยายต้นฉบับเลยเนาะสำหรับคู่ของไปลู่แล้วก็คุณหลัวอินซีนะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวเนี่ยก็มีเท่านี้นะคะคนที่โดนแซวกับคุณหลัวอินซีตอนนี้ยังโสดอยู่เนาะยังไม่มีแบบอืมยังไม่มีข่าวข่าวว่าผู้หญิงคนไหนจะมาวินเลยนะคะเอาละค่ะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวรอชมผลงานเพลงมังกรน้ำของคุณหลัวอินซีค่ะอย่าลืมสนับสนุนด้วยนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ